อย่านึกถึงและอย่าพูดถึงมัน สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง The Bye Bye Man แต่ก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอ ยี่สิบแปด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ หากพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะเปิดมาที่ชายคนหนึ่ง เขาได้ขับรถมาที่บ้านเพื่อนของเขา และถามกับเธอว่าคุณได้บอกชื่อนั้นกับใครหรือเปล่า หญิงสาวคนนั้นเลยตอบกลับมาว่า เธอบอกแค่ลิกหรือแฟนของเธอเพียงแค่คนเดียว และเมื่อพูดจบ ชายคนนั้นก็เดินไปหยิบลูกซองหลังรถมาไล่ทำร้ายหญิงสาวคนนั้นทันที ซึ่งก่อนที่เขาจะสังหารแฟนของเธอ ชายคนนั้นก็ได้ถามกับลิกหรือแฟนของหญิงสาวไปว่า คุณได้บอกชื่อนั้นกับใครอีกหรือเปล่า ลิกจึงตอบว่าเขาบอกจีเซลหรือเพื่อนบ้านคนหนึ่งไป ซึ่งพอเขารู้แบบนั้น ชายถือลูกซองก็ไปไล่สังหารคนพวกนั้นทันที และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ตัดมาณปัจจุบัน กลุ่มวัยรุ่นสามคน ซึ่งประกอบไปด้วยเอเลียส ซาชา ส่วนชายผิวสีมีชื่อว่าจอห์น ซึ่งเอเลียสกับซาชาเนี่ยเป็นแฟนกันนะ ทั้งสามคนกำลังมองหาบ้านเช่าอยู่ครับ โดยในวันนี้ทั้งสามได้นัดกันไปดูบ้านเช่าหลังหนึ่ง และเมื่อมาถึงพวกเขาก็เดินสำรวจบ้านหลังนั้น ภายในบ้านมีขนาดใหญ่และสภาพเก่า หลังจากเดินสำรวจกันไปได้สักพัก เอเลียสก็ได้เจอห้องใต้ดิน ซึ่งภายในนั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์และของใช้มากมาย ทั้งสามเลยตัดสินใจกันว่าจะเช่าบ้านหลังนี้ และในเวลาต่อมา หลังจากที่พวกเขาจัดบ้านเสร็จ ซาชาเนี่ยก็เริ่มเจอกับเหตุการณ์ประหลาด เพราะจู่ๆประตูห้องเก็บของภายในห้องนอนของเธอเนี่ยก็เปิดเอง จากนั้นในเวลาต่อมา ครอบครัวของเวอร์จิลหรือพี่ชายของเอเลียสเนี่ยก็ได้เดินทางมาเยี่ยมเขา ซึ่งในคืนนั้นเอเลียสก็ได้จัดปาร์ตี้ขึ้นบ้านใหม่ที่บ้านเช่าของเขา ซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกกับปาร์ตี้ อลิสหรือหลานสาวของเอเลียสเนี่ยก็ได้เดินขึ้นไปที่ห้องนอนของเขา และบังเอิญไปเจอกับเหรียญบางอย่างที่ตกอยู่ภายในห้อง เธอได้หยิบมันขึ้นมาดูและวางไว้บนโต๊ะ และในเวลาต่อมา เวอร์จิลหรือพี่ชายของเอเลียสเนี่ยก็ขอตัวกลับ ซึ่งก่อนกลับอลิสก็ได้บอกกับเอเลียสว่าเธอเจอเหรียญทองโบราณในห้องของเอเลียส หลังจากที่พี่ชายของเขากลับไป เอเลียสก็ได้สังเกตไปเห็นว่าซาชาเนี่ยกำลังพาเพื่อนของเธอคนหนึ่งขึ้นไปที่ห้อง และไม่นานเอเลียสก็ได้เรียกซาชามาคุยเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนของเธอคนนั้น โดยซาชาเล่าว่าเพื่อนคนเมื่อกี้มีชื่อว่าคิม ซึ่งเอเลียสเนี่ยคิดว่าคิมเป็นพวกเพี้ยนครับ ซาชาเลยบอกว่าคิมจะใช้พลังจิตล้างคำสาปให้หลังจากทุกคนกลับ ดูเหมือนว่าคิมหรือว่าเพื่อนของซาชาเนี่ยจะเป็นพวกที่มีพลังจิตนะครับ จากนั้นจอห์นก็ได้เข้ามาหาเอเลียสและชวนให้เขาไปเล่นเบสบอล เอเลียสเลยต้องขึ้นไปเปลี่ยนชุดที่ห้องนอน ซึ่งในขณะนั้นเองเขาก็ได้มองไปเห็นเหรียญที่อลิสหลานสาวของเขาพูดถึง มันตกอยู่ที่พื้น เอเลียสจึงหยิบมันขึ้นมาดู และเขาก็นำไปเก็บในลิ้นชัก แต่ถ้าว่าจู่ๆเหรียญนั่นมันก็ดันตกออกมาจากลิ้นชักที่เขาเพิ่งจะใส่มันลงไป และด้วยความสงสัยเขาเลยดึงลิ้นชักออกมาดู และเอเลียสก็ได้เจอกระดาษใบหนึ่งที่ถูกแปะเอาไว้พร้อมข้อความบางอย่าง อย่าคิดอย่าพูดมันถูกเขียนซ้ำๆไว้ทั่วทั้งกระดาษ และพอเขาหยิบกระดาษนั้นออกมาดูเอเลียสก็ได้พบข้อความที่ถูกสลักเอาไว้ในลิ้นชักโดยข้อความในนั้นถูกเขียนเอาไว้ว่า The Bye Bye Man แต่เอเลียสก็ไม่ได้สนใจมันสักเท่าไหร่เขาได้ลงไปเล่นเบสบอลกับพวกเพื่อนๆ และในเวลาต่อมาหลังจากที่ทุกคนกลับไปกันหมดซาชาก็ให้คิมมาทำพิธีไล่คำสาปตามที่เธอบอก หลังจากที่ทำพิธีเสร็จพวกเขาก็มานั่งคุยกันโดยจอห์นได้ถามคิมว่าเธอมีพลังพิเศษจริงเหรอซึ่งเอเลียสกับจอห์นเนี่ยไม่เชื่อว่าคิมมีพลังจิตจริงๆเธอเลยจะพิสูจน์ให้ทั้งสองคนได้เห็น คิมได้ให้ทุกคนล้อมวงและจับมือกันเพื่อทำพิธีสื่อสารกับวิญญาณจากนั้นเธอก็หลับตาลง และไม่นานคิมก็พูดกับเอเลียสว่าฉันรู้ว่าพ่อแม่ของเธอตายเพราะรถชน ซึ่งพอจอห์นและซาชารู้แบบนั้นพวกเขาก็ช็อกไปเลยครับเพราะว่าพวกเขาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังคิมบอกว่าพ่อแม่ของเอเลียสเป็นคนบอกเธอเองแต่มันก็ดูเหมือนว่าเอเลียสเองจะยังไม่เชื่อเขาเลยแอบเอากุญแจของเขาไปซ่อนไว้ในห้องครัวจากนั้นเอเลียสก็ได้ถามกับคิมว่าฉันเอาอะไรไปซ่อนแล้วซ่อนไว้ที่ไหน ซึ่งทันทีที่เอเลียสถามคิมจู่ๆสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปราวกับว่าเธอกำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง จากนั้นคิมก็บอกว่าเธอไม่อยากเล่นต่อแล้วมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยเอเลียสเลยตอบกับคิมไปว่าเธอเนี่ยโกหกเก่งซะจริงๆคิมเลยสวนกับเอเลียสว่าได้เอากุญแจไปใส่ไว้ในหม้อซึ่งไอเอเลียสเนี่ยมันก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีครับเขาหาว่าคิมอาจจะได้ยินเสียงตอนที่เขาเอาไปซ่อน จากนั้นอยู่ๆเธอก็พูดขึ้นมาว่ามีบางอย่างกำลังมา พวกวิญญาณบอกกับเธอว่าอย่าคิดอย่าพูดซึ่งมันก็เป็นคำเดียวกันกับที่เอเลียสเห็นในลิ้นชัก และด้วยความสงสัยจอห์นเลยถามขึ้นมาว่าอย่าพูดถึงอะไร
The Bye Bye Man.
ซึ่งทันทีที่เขาพูดคำนั้นเทียนที่พวกเขาจุดก็เกิดดับ และพอทุกคนเปิดไฟพวกเขาก็เห็นคิมที่กำลังนอนหมดสติอยู่ที่พื้นในวันนั้นทั้งสามเลยต้องให้คิมพักที่บ้านของพวกเขาก่อน ตัดมาตอนกลางดึกเอเลียสบังเอิญตื่นขึ้นมาเพราะเห็นอะไรบางอย่าง แต่สุดท้ายก็ดูเหมือนว่าเขาจะตาฝาดไปเองจากนั้นเขาก็ได้บอกฝันดีกับซาชาและบอกรักเธอก่อนนอนแต่ถ้าว่าซาชาก็ดันละเมอพูดขึ้นมาว่าเธอรักจอห์นเอเลียสพอได้ยินแบบนั้นก็งงไปเลยครับซึ่งในขณะที่เขากำลังจะปลุกซาชาขึ้นมาถามเอเลียสก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากชั้นล่างเขาเลยตัดสินใจลงไปดู ซึ่งดูเหมือนว่าเสียงนั่นมันจะดังออกมาจากนอกบ้านแต่พอเอเลียสมองออกไปเขาก็ไม่พบอะไร จากนั้นวันต่อมาจอห์นเนี่ยก็ได้ขับรถไปส่งคิมที่บ้านของเธอ ซึ่งเมื่อคืนไอ้จอห์นเนี่ยก็ได้มีอะไรกับคิมไปนะครับ และดูเหมือนว่าคิมเองก็จะแอบมีใจให้กับจอห์นด้วยแต่จอห์นก็ไม่ได้คิดอะไรกับเธอ ตัดมาทางฝั่งของเอเลียสเขาได้สังเกตไปเห็นร่องรอยบางอย่างที่กำแพง มันเป็นเหมือนร่องรอยเล็บของพวกสัตว์ เขาเลยบอกให้จอห์นมาดู ซึ่งจอห์นเนี่ยคิดว่ามันอาจจะเป็นฝีมือของพวกเพื่อนๆที่มาปาร์ตี้กันเมื่อคืน เอเลียสเลยบอกว่าเมื่อคืนหลังจบงานปาร์ตี้เขาได้ยินเสียงบางอย่างดังออกมาจากนอกบ้าน หลังจากที่คุยกันเสร็จจอห์นก็ขอตัวไปอาบน้ำ ตัดมาที่ซาชาครับดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะไม่ค่อยสบายเอเลียสเลยเข้ามาดูแลเธอและจู่ๆเธอก็เห็นภาพหลอนของจอห์นที่กำลังจะชวนเธอไปมีอะไรกันโดยที่ไม่ต้องไปสนใจเอเลียส ซาชาที่เห็นแบบนั้นก็เริ่มกลัวแล้วครับ จากนั้นก็ตัดไปที่ตอนกลางดึกเอเลียสได้โทรไปหาพี่ชายของเขาเพื่อระบายเรื่องทุกอย่างให้ฟังดูเหมือนว่าเอเลียสเนี่ยจะเริ่มสงสัยแล้วครับว่าซาชากับจอห์นอาจจะเป็นชู้กัน ในขณะที่เขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่นั้นเอเลียสก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นมาอีกครั้ง เขาจึงพยายามเดินหาต้นตอของเสียงนั่นว่ามันดังมาจากไหน ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะดังมาจากห้องใต้ดินครับ เอเลียสจึงเดินลงไปที่ห้องใต้ดินและได้เจอกับรอยเล็บประหลาดนั่นอีกครั้งพร้อมกับเหรียญโบราณแบบเดียวกันกับที่เขาเห็นจากนั้นจู่ๆเขาก็ได้เห็นตัวอะไรบางอย่างวิ่งผ่านหน้าเขาไป เอเลียสจึงรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีทันทีแต่ทว่าประตูห้องใต้ดินเนี่ยมันก็ดันปิดเองเอเลียสจึงถูกขังอยู่ในห้องนั้นจากนั้นไม่นานจอห์นและซาชาก็โผล่มาเปิดประตูให้เขา เอเลียสเลยคิดว่าทั้งคู่เนี่ยอาจจะกำลังรวมหัวกันแกล้งเขาแต่ทั้งคู่ก็บอกว่าพวกเขาไม่ได้ยินเสียงเอเลียสจริงๆ ในเวลาต่อมาเอเลียสก็ได้มาดูแลซาชาที่กำลังป่วย โดยซาชาได้บอกกับเอเลียสว่าพักหลังเธอดูเหม่อไปนะ ซึ่งบางครั้งตัวเธอเองก็เหม่อเหมือนกันจากนั้นซาชาก็ยื่นสมุดให้เอเลียสดูและภายในสมุดเล่มนั้นก็เต็มไปด้วยภาพวาดประหลาดและข้อความที่เขียนว่าอย่าพูดและอย่านึกถึงโดยเธอจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเธอเคยอ่านสมุดเล่มนี้ทุกอย่างมันเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆเหมือนว่าพอเธอรู้ชื่อนั้นแล้วมันจะตามหาเธอและยิ่งเธอพยายามเลิกนึกถึงมันเท่าไหร่มันก็ยิ่งชัดขึ้น เอเลียสจึงพยายามปลอบซาชาว่า Bye Bye Man น่ะมันไม่มีจริง จากนั้นก็ตัดไปที่ตอนกลางดึกในขณะที่ทั้งสองกำลังนอนหลับจู่ๆเอเลียสเนี่ยก็ได้ยินเสียงเหรียญตก และเขาก็ได้เห็นภาพหลอนของชายใส่ชุดดำคนหนึ่ง ตัดไปที่วันต่อมาหลังจากที่ทั้งสองเลิกเรียนเอเลียสก็บอกว่าเขาเนี่ยจะต้องหาความจริงเกี่ยวกับชื่อนั้นให้ได้ส่วนซาชาก็จะลองไปหาเจ้าของบ้านและถามเรื่องพวกนั้นดู จากนั้นเอเลียสก็ไปที่ห้องสมุดโดยเขาพยายามหาชื่อ Bye Bye Man จากในเน็ตแต่มันก็ไม่พบอะไรเลยเอเลียสเลยลองค้นคำว่าอย่าพูดและอย่านึกถึง และเขาก็ได้ไปเจอเบาะแสบางอย่าง ตัดมาทางฝั่งของซาชาครับเธอเดินทางมาหาเจ้าของบ้านหลังนั้นและเล่าให้ชายคนนั้นฟังว่าบ้านของคุณเนี่ยมันประหลาดและดูน่ากลัวมาก ชายเจ้าของบ้านเลยตอบกับเธอไปว่าเขาเสียใจที่เธอรู้สึกแบบนั้นแต่เพื่อนของเธอเซ็นสัญญากับเขาแล้ว ซาชาเลยตัดสินใจถามเกี่ยวกับเรื่องโต๊ะข้างเตียงในห้องของเธอมันมีกระดาษข้อความแปลกๆเขียนอยู่ แต่ไปทางฝั่งของจอห์นบ้างครับในขณะที่เขากำลังนั่งเรียนอยู่จอห์นเนี่ยก็ได้ไปเจอกับรูปภาพแปลกๆมันเป็นรูปของชายชุดดำกับหมาของเขา จากนั้นก็ตัดมาที่เอเลียสครับเขาได้ไปเจอเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง Bye Bye Man และภายในเอกสารนั่นก็มีกระดาษที่เขียนข้อความว่าอย่าพูดและอย่านึกถึงอยู่เช่นเดียวกันเอเลียสเลยคิดว่าการที่พวกเขาต้องเขียนคำพูดแบบนั้นซ้ำๆมันอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่อยากจะพูดคำว่า The Bye Bye Man ในวันที่ สิบแปด ตุลา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า มีวัยรุ่นคนหนึ่งถูกตั้งข้อหาฆ่าครอบครัวและพอนักข่าวถามถึงสาเหตุเขาก็บอกว่า Bye Bye Man เป็นคนสั่งให้เขาทำ และเรื่องนี้ก็ถูกเขียนขึ้นโดยแลรี่เลดมอนและมันก็ไม่เคยถูกตีพิมพ์มาก่อนบรรณารักษ์เลยเล่าเรื่องของแลรี่เลดมอนให้เอเลียสฟังว่าชายคนนี้เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาได้หยิบปืนลูกซองขึ้นมาแล้ววิ่งไล่ล่าเพื่อนและครอบครัวของเขาอีกแปดคนซึ่งไอ้แลรี่เลดมอนเนี่ยมันก็คือชายคนที่ถือลูกซองตอนต้นเรื่องนั่นเองครับ หลังจากที่เขากำจัดทุกคนที่รู้เรื่องออกไปได้เขาก็ตัดสินใจกินยาเพื่อปิดชีวิตของตัวเอง และจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่เคยมีใครพูดถึงคดีนี้อีกเลย มันเหมือนมีใครไปแก้เรื่องพวกนั้นเพราะหากเราทำลายข้อมูลในอดีตอดีตนั่นก็จะไม่มีอีกต่อไป คงมีคนอยากให้ Bye Bye Man หายไปตลอดกาลละมั้งบรรณารักษ์คนนั้นกล่าว จากนั้นเอเลียสก็เริ่มดำดิ่งเกี่ยวกับเรื่อง Bye Bye Man โดยเขาได้เจอภาพหลอนของปีศาจตัวนั้นในขณะที่เอเลียสพยายามจะเอาคำนั่นออกจากหัว และเมื่อหาข้อมูลเสร็จเอเลียสก็รีบไปหาซาชาทันที แต่พอมาถึงเขากลับพบว่าซาชาเนี่ยกำลังกอดกับจอห์นอยู่และทั้งคู่ก็นั่งรถออกไปด้วยกัน ต่อมาเอเลียสเลยตัดสินใจไปหาคิมโดยเขาต้องการให้เธอสื่อสารกับวิญญาณอีกครั้งที่บ้านของเขาและเอเลียสก็ขอโทษคิมที่เขาไม่ยอมเชื่อเธอแต่แรกจากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางกลับบ้านโดยในระหว่างทางเอเลียสก็บอกกับคิมครับว่าเขาพยายามหาข้อมูลเรื่อง Bye Bye Man แล้วแต่สุดท้ายเขาก็ไม่เจออะไรเลยคิมเลยบอกให้เอเลียสเลิกตามหาเขาซะเพราะเขาเจอพวกเราแล้ว นายจะหยุดนึกถึงมันไม่ได้ แล้วยิ่งนายนึกถึงมันมากเท่าไหร่เขาก็จะเข้าใกล้มากขึ้น เธอจะเห็นภาพหลอนหรือไม่ก็เสียงแปลกๆโดยเอเลียสเล่าว่าเขาได้ยินเสียงเหรียญตกจากนั้นคิมก็ได้เล่าให้ฟังว่าเธอบังเอิญเล่าเรื่องนี้ให้เคที่เพื่อนของเธอฟังซึ่งเธอไม่อยากทำแบบนั้นเราจะกำจัดมะเร็งได้ยังไงนอกจากตัดมันทิ้งไปต้องหยุดมันก่อนจะลุกลามซึ่งในเวลาเดียวกันเอเลียสเนี่ยก็ได้แอบมองไปเห็นกระเป๋าของคิมเธอได้พกอะไรบางอย่างมาด้วย จากนั้นคิมก็ถามกับเอเลียสว่าเขาได้เอาเรื่อง Bye Bye Man ไปบอกกับใครหรือเปล่า เมื่อพูดจบคิมก็ได้มองไปเห็นรถยนต์คันหนึ่งที่พลิกคว่ำและมีแม่ลูกที่กำลังบาดเจ็บอยู่เธอจึงบอกให้เอเลียสจอดรถจากนั้นคิมก็วิ่งลงไปช่วยพวกเขาทันที เอเลียสพอได้โอกาสเลยแอบค้นกระเป๋าของคิมและเขาก็ได้พบค้อนเปื้อนเลือดภายในกระเป๋าของเธอดูเหมือนว่าคิมเนี่ยจะฆ่าเคที่เพื่อนของเธอไปนะครับ จากนั้นเอเลียสก็ลงไปห้ามคิมเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้มันกำลังจะมีรถไฟวิ่งผ่านเขาพยายามบอกว่าสิ่งที่เธอเห็นน่ะมันเป็นแค่ภาพหลอนแต่คิมเธอก็ไม่ยอมฟังจนสุดท้ายคิมก็ถูกรถไฟขบวนนั้นชนเข้า ในเวลาต่อมาตำรวจก็ได้เข้ามาที่เกิดเหตุและไม่นานซาชาและจอห์นก็ได้มาถึงซาชาถามกับเอเลียสว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาเลยบอกว่าคิมตายแล้วเป็นฝีมือของมันมันฆ่าเธอและเราก็จะเป็นรายต่อไป จากนั้นเอเลียสก็ถามซาชาว่าเธอได้เอาชื่อนั้นไปบอกกับใครหรือเปล่า ซาชาจึงตอบว่าเปล่า ส่วนจอห์นก็ไม่ได้เอาไปบอกเช่นกันเอเลียสเลยสั่งห้ามไม่ให้ทั้งสองพูดชื่อนี้อีกแล้วห้ามพูดชื่อนี้กับใครเด็ดขาดมันจะได้ไม่ลามออกไป แต่ดูเหมือนว่าจอห์นเนี่ยจะยังไม่เชื่อครับเขาคิดว่ามันไร้สาระพวกเขาทั้งคู่เลยเริ่มทะเลาะกัน จากนั้นนักสืบคนหนึ่งก็ได้เข้ามาห้ามพวกเขาเอเลียสจึงเล่าให้นักสืบคนนั้นฟังว่าเขาเจอค้อนเปื้อนเลือดในกระเป๋าของคิม เธอจึงบอกกับเอเลียสว่าคนขับรถไฟได้ให้การกับเธอว่าเขาเห็นเอเลียสถือค้อนวิ่งไล่คิมเอเลียสเลยพยายามอธิบายว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนักสืบเลยเล่าต่อว่าพวกเขาได้พบศพของเคที่เพื่อน roommate ของคิมซึ่งเธอเนี่ยถูกฆ่าด้วยค้อนเช่นกันนักสืบจึงถามกับซาชาว่าเธอมีอะไรจะบอกไหมแต่ยังไม่ทันที่เธอจะเล่าซาชาเนี่ยก็เห็นภาพหลอนซะก่อน นักสืบจึงบอกให้จอห์นพาซาชากลับไปพักผ่อนส่วนเอเลียสก็ถูกพาตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก และไม่นานเธอจึงบอกกับเอเลียสว่าตอนนี้ตำรวจได้เจอจดหมายของคิมแล้วซึ่งในนั้นเธอก็เขียนสารภาพเรื่องทั้งหมดว่าเธอเป็นคนฆ่าเคที่และเธอก็วางแผนที่จะฆ่าพวกของเอเลียสด้วย จากนั้นนักสืบจึงบอกให้เอเลียสบอกเรื่องทั้งหมดมาเธอจะได้หาทางช่วยแต่สุดท้ายเอเลียสก็ไม่ยอมบอกและในเวลาต่อมาพี่ชายของเอเลียสก็มารับเขาที่โรงพักโดยเวอร์จิลพยายามถามกับเอเลียสว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เขาก็ไม่ยอมบอกพี่ชายเพราะเอเลียสไม่อยากให้เวอร์จิลเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาได้ขับรถกลับบ้านทันที ซึ่งพอมาถึงเอเลียสก็ได้ยินเสียงเหมือนคนมีอะไรกันเขาจึงเดินตรงไปที่ห้องนอนของจอห์นและทันทีที่เขามาถึงเอเลียสเนี่ยก็ได้เห็นจอห์นกำลังมีอะไรกับซาชาเอเลียสจึงหยิบไม้เบสบอลและหวดไปที่จอห์นทันทีแต่พอเอเลียสตั้งสติได้ก็ปรากฏว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแค่ภาพหลอนครับทั้งสองคนไม่ได้มีอะไรกัน และในเวลาเดียวกันก็ได้มีโทรศัพท์โทรเข้ามา ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นบรรณารักษ์ครับโดยเธอบอกกับเอเลียสว่าเธอรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ที่เธอคุยกับเขาเรื่อง Bye Bye Man เธอเลยอยากจะมาหาเอเลียสที่บ้านซึ่งในขณะที่เขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่นั้นเอเลียสก็ได้ไปเจอกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งโดยในกระดาษใบนั้นได้เขียนที่อยู่ภรรยาของแลรี่เอาไว้ เขาเลยตัดสินใจไปหาภรรยาของแลรี่ซึ่งก่อนไปเอเลียสก็ได้นำโต๊ะที่มีชื่อ Bye Bye Man สลักเอาไว้ไปโยนทิ้งในป่าข้างบ้าน จากนั้นเขาก็เดินทางไปหาภรรยาของแลรี่ทันที ซึ่งพอมาถึงเอเลียสก็ได้พบกับภรรยาของแลรี่โดยเอเลียสพยายามขอให้เธอช่วยเธอจึงตัดสินใจเล่าเรื่องของสามีให้เอเลียสฟัง แลรี่เป็นนักเขียน และเขาก็ได้เขียนเรื่องของวัยรุ่นคนหนึ่งที่ฆ่าครอบครัวตัวเอง เขาตามสืบเรื่องพวกนั้นมากขึ้น จนกระทั่งได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับปีศาจ ยมทูตที่ทำให้เด็กคนนั้นเป็นบ้า สามีของเธอตามสืบเรื่องนี้ จนเขาถูกเรื่องนี้ครอบงำซะเอง มันคือชื่อที่เราห้ามพูดและห้ามนึกถึง ในวันที่ ยี่สิบ ตุลา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เธอกลับจากที่ทำงาน และพบว่าสามีของเธอนั้นได้เขียนข้อความซ้ำๆไว้ทั่วทั้งบ้าน โดยเธอได้ถามสามีว่านี่มันเรื่องอะไร แลรี่เลยอธิบายทุกอย่างให้เธอฟัง แต่ภรรยาของเขาก็ยังไม่เข้าใจ จากนั้นแลรี่ก็นำปืนลูกซองออกไป และเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย แลรี่กลายเป็นฮีโร่ เขากำจัดทุกคนที่ได้ยินชื่อนั้น เอเลียสเลยถามเธอว่าแล้วทำไมคุณถึงยังไม่ตาย เธอเลยบอกว่าแลรี่เนี่ยไม่เคยบอกชื่อนั้นกับเธอ เอเลียสเลยเล่าว่าสามีของคุณเขียนชื่อมันไว้ที่โต๊ะ แล้วคุณก็ขายโต๊ะนั่น ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้อ่านมันแล้ว มันถูกส่งต่อมาให้ผม เมื่อพูดจบ เธอก็ถามเอเลียสว่าเขาอยากให้เธอช่วยใช่ไหม เอเลียสจึงตอบว่าใช่ เธอจึงยื่นปืนให้กับเอเลียสและบอกให้เขาไปฆ่าทุกคนที่รู้ชื่อนั่น จากนั้นก็ตายตามไป มันเป็นทางเดียวเท่านั้น จากนั้นจู่ๆ เอเลียสเนี่ยก็เริ่มเห็นภาพหลอนอีกครั้ง เขาจึงพยายามตั้งสติ มันต้องมีทางอื่นสิ เขาทำให้เราเห็นภาพหลอน หลอกให้เรากลัว ยิ่งเรากลัวมัน เขาก็จะยิ่งแข็งแกร่ง แต่ถ้าเราไม่กลัว เขาก็จะไร้พลัง จากนั้นจู่ๆ ภรรยาของแลลี่ก็ถูกไฟไหม้ เอเลียสเลยพยายามตั้งสติอีกครั้ง ซึ่งมันก็ได้ผลครับ ทุกอย่างมันเป็นแค่ภาพหลอน ตอนนี้เขารู้วิธีรับมือมันแล้ว และพอรู้แบบนั้น เอเลียสก็มุ่งหน้าไปหาซาชาทันที แต่ในขณะที่เขาขับรถ เอเลียสเนี่ยก็ได้มองเห็นภาพหลอนของจอห์นอีกครั้ง แต่สุดท้ายเขาก็ผ่านมาได้ แต่ถ้าว่าจู่ๆบรรณารักษ์เนี่ยก็ได้โผล่มาตัดหน้ารถของเขา เอเลียสจึงขับชนเธอเข้าเต็มๆ จนรถของเขาเนี่ยเกิดพลิกคว่ำ ดูเหมือนว่าป้าบรรณารักษ์เนี่ยจะถูกบายบายแมนหลอนให้มาที่นี่ครับ จากนั้นเอเลียสก็มุ่งหน้าไปที่บ้านของเขาต่อ ตามมาทางฝั่งของซาชาและจอห์น ทั้งสองได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกัน โดยทั้งคู่ได้ถูกภาพหลอนของบายบายแมนเล่นงาน จอห์นเนี่ยเห็นซาชาเป็นภาพหลอนของคิม ที่ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยบาดแผล จอห์นเลยรีบวิ่งขึ้นไปหาอาวุธที่ห้อง จากนั้นไม่นาน เอเลียสเนี่ยก็มาถึงพอดี เขาได้ยินเสียงของซาชา เอเลียสจึงรีบไปดู และเขาก็ได้พบจอห์นที่กำลังใช้กรรไกรทำร้ายซาชาอยู่ เอเลียสเลยวิ่งเข้าไปช่วยซาชาทันที โดยจอห์นพยายามจะใช้กรรไกรทำร้ายเขา เอเลียสจึงตัดสินใจลั่นไกใส่จอห์น แต่พอเขารู้ตัวอีกที ก็ปรากฏว่าคนที่เขาเพิ่งจะยิงเนี่ยมันก็คือซาชาหรือแฟนสาวของเขานั่นเอง เอเลียสที่รู้แบบนั้นเขาก็ช็อกไปเลยครับ เขาเสียใจกับสิ่งที่เขาเพิ่งจะทำลงไป ซึ่งในขณะนั้นเองบายบายแมนก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าของเอเลียส มันได้เดินตรงมาที่เขาและทำให้เอเลียสเห็นภาพหลอนบางอย่าง มันคือภาพครอบครัวของเวอร์จิลหรือพี่ชายของเขา และในเวลาเดียวกัน พี่ชายของเอเลียสพร้อมหลานสาว ก็เดินทางมาหาเขาพอดี เขาพยายามบอกให้พี่ชายของเขากลับไป ซึ่งในเวลาเดียวกันอลิสหรือหลานสาวของเอเลียสเนี่ยก็ดันปวดฉี่ขึ้นมา พ่อของเธอเลยบอกให้เธอไปฉี่แถวนี้ก่อน จากนั้นเอเลียสก็เริ่มถูกมันครอบงำจนเขาเกือบจะพูดชื่อนั่นออกไป เวอร์จิลพยายามถามเอเลียสว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่ยอมให้พี่ได้ยินมันเด็ดขาด ซึ่งในวินาทีนั้นเองร่างของซาชาเนี่ยก็ตกลงมาต่อหน้าของเอเลียส และบายบายแมนก็โผล่มา เอเลียสเริ่มสติแตกอีกครั้ง เขาหวาดกลัวแบบสุดๆ และมันก็เดินตรงมาที่เขา ด้วยความที่ไม่มีทางเลือก เอเลียสจึงตัดสินใจปิดชีวิตตัวเอง เขาได้บอกรักพี่ชายของเขาเป็นครั้งสุดท้าย
I love you so much.
จากนั้นบายบายแมนก็หายไป และไม่นานบ้านของพวกเขาเนี่ยก็เกิดไฟไหม้ จากนั้นในเวลาต่อมาตำรวจพร้อมกับนักสืบคนเดิมก็มาถึงที่เกิดเหตุ โดยตำรวจได้สรุปคดีว่าเอเลียสเป็นคนก่อเรื่องทั้งหมด เขาเกิดคลั่งและสังหารทุกคน แต่ตัวนักสืบเองก็ไม่เชื่อแบบนั้น ตัดมาที่เวอร์จิลหรือพี่ชายของเอเลียส ในขณะที่เขาและลูกสาวกำลังขับรถกลับบ้าน อลิสก็ได้เอาเหรียญโบราณออกมาให้พ่อของเธอดู และบอกกับเวอร์จิลไปว่า เธอเจอเหรียญนี้ที่โต๊ะเล็กๆในป่า อาเอเลียสคงเป็นคนเอาไปซ่อน เวอร์จิลจึงถามต่อว่าลูกไปเจออะไรอีกไหม เธอเลยบอกว่ามีกระดาษแผ่นหนึ่ง แล้วในกระดาษนั่นมันเขียนว่าอะไร อลิสเลยบอกว่าเธอมองไม่เห็น เพราะมันมืดมาก ตรงนี้มันจึงทำให้ทั้งคู่เนี่ยรอดตัวไปครับ แต่มาทางฝั่งของตำรวจ พวกเขาไปเจอคนที่รอดชีวิต ซึ่งก็คือจอห์นนั่นเอง โดยเขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง นักสืบคนนั้นเลยเข้าไปหาจอห์นเลยบอกให้จอห์นบอกอะไรกับเธอสักอย่าง และจอห์นก็ได้พูดคำนั้นออกไป Bye Bye Man และหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด สี่จุดสอง คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ